มื่อวานทาง Prime Video นะครับได้เชิญผมไปรับชม 2 ตอนแรกของ Fallout นะครับซีรีส์เรือธงเรื่องใหม่ของทางค่ายนะฮะที่มีเบื้องหลังอย่างโจนาธานโนแลนนะครับเป็นคนที่ทำซีรีส์ Westworld เนี่ยนั่งในฐานะของโปรดิวเซอร์แล้วก็ในฐานะของผู้กำกับน่าจะกำกับ 3 ตอนนะน่าจะ 2 ตอนแรกกำกับแน่ๆแหละแต่ที่เหลือผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตอนไหนนะตัว ซีรีส์นี้เนี่ย based on จากวิดีโอเกมในชื่อเดียวกันนะก็คือ Fallout นะครับซึ่งมันดูเป็นงานที่มีความเป็น pop culture สูงเนาะเห็นเป็นรูปร่างไงผมก็พอคุ้นหูคุ้นตามาบ้างแต่ปัญหาก็คือผมไม่เคยเล่นวิดีโอเกมนี้เลยครับผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงด้วยซ้ำครับผมไม่รู้สไตล์เลยคือไปแบบคนที่ไม่รู้จะคาดหวังอะไรเลยนะครับและผลลัพธ์จากการรับชม2ตอนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็โอเคนะต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่รักแรกพบแบบเดียวกับที่ผมรู้สึกกับ Westworld ที่แบบดูตอนแรกแล้วแบบเชี่ยกูได้กูไปต่อได้เลยแต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่รู้สึกว่าโอ้มันน่ารังเกียจมันน่าเบื่อมันแย่ห่วยแตกอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นส่วนผสมของสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ไม่ผมชอบ mix กันในเรื่องเดียวนะฮะส่วนที่ผมชอบที่สุดแล้วก็โดดเด่นที่สุดและคิดว่าน่าจะเป็นทำให้มันเป็น pop culture ได้ถึงขนาดนี้เลยก็คือในส่วนของวัฒนธรรมแล้วก็ world building ของมันเนาะโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่อยู่ในโวหรือหลุมหลบภัยของมันนะเรื่องราวของคนที่เกิดแล้วก็เติบโตอยู่ในโวอ่ะเติบโตในหลุมหลบภัยวิธีคิดเทคโนโลยีวิถีชีวิตมันต่างจากเรามากแค่ไหนคือทุกอย่างที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่แบบน่าสนใจมากๆไอเดียมันดีแล้วแต่งานสร้างที่มาด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าทำถึงมากๆเราเชื่อทันทีว่าเฮ้ยเขาอยู่อาศัยในนี้วิธีคิดมุมมองทุกอย่างที่หนังนำเสนอมามันทำให้เราเชื่อถือมากๆเลยว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จริงงานสร้างต่างๆมุมมองวิธีคิดรายละเอียด detail ต่างๆยุบยับไปหมดสวยงามน่าเชื่อถือทุกอย่างคือผมสามารถที่จะแบบดูพวกเขาใช้ชีวิตธรรมดาแบบเนี้ยมันก็สนุกมากๆแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับในโวเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าซีรีส์ก็เหมือนรู้ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคนบ้าๆที่อยากดูแบบผมแต่ว่าคนส่วนหนึ่งก็อาจจะอยากแบบเฮ้ยอยากไปดูการผจญภัยอยากจะไปทำอะไรอย่างอื่นมากกว่าแป๊บเดียวครับเราก็จะโดนดันออกมาจากโวให้สู่ดินแดนอันรกร้าง Westworld นะครับซึ่งสำหรับผมนะ ผมว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อคือมันเป็นดินแดนรกร้างแบบที่เราเคยเห็นมาในหนังในซีรีส์ในเรื่องราวมาเป็นแบบสิบสิบร้อยร้อยพันพันเรื่องแล้วอะเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกตัวละครรอบๆมันก็เดิมๆอะแล้วพอมันเอาไปแปะอยู่กับโวที่มันน่าสนใจสีสันจัดจ้านมากๆพอแปะรวมกันเราก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าเอ้ยเราอยากกลับไปในโวอ่ะซึ่งมันเป็นด้านตรงข้ามของตัวละครนางเอกเนาะที่ตัวละครนางเอกจะเป็นตัวละครที่แบบเฮ้ยอยากออกไปผจญภัยควรจะต้องตื่นเต้นกับโลกนอกโวตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวทุกอย่างแปลกใหม่ความลึกลับปีศาจจะมีอะไรบ้างแต่ซีรีส์เนี่ยไม่ได้ทำให้ wasteland เหล่านี้มันรู้สึกแบบนั้นได้เลยคือมันก็มีอะไรแปลกๆอยู่บ้างแต่มันก็แบบเดิมๆอ่ะกินหมากินแมวแมงสาบตัวใหญ่ วัวสองหัวอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็เป็นแบบขนบของดิสโทเปียทะเลทรายทั่วไปอ่ะคือว่าง่ายๆคือถ้าเทียบกับ Mad Max Mad Max ยังมีอะไรที่มันแบบโดดเด่นมากกว่าอันนี้มันก็แบบเดิมๆตามที่เราเคยเห็นมา หรือแม้แต่แบบเวลาที่ตัวละครที่เป็นคนที่ในหลุมหลบภัยไปเจอคนพื้นดินนะมันควรจะเป็นการพูดคุยที่มันแปลกประหลาดและน่าสนใจมากๆในการที่แบบคนที่มันมีสองวัฒนธรรมที่มันไม่เคยเจอกันมากๆมาอัดกระหน่ำชนกันใช่ไหมแต่ในเรื่องนี้มันก็ทำงานในระดับหนึ่งแต่มันก็พอแบบยิ้มมุมปากมันไม่ได้เป็นฉากที่น่าจดจำหรือรู้สึกโอ้มันขำขันหรือเขาดึงแก่นของตัวละครออกมาได้แท้จริงก็ดูแบบโอเคก็น่ารักดียิ้มยิ้มกันไปแต่หนังก็ไม่ได้เล่าเฉพาะคนในโวนะจะเห็นจากเสื้อนี่มีตัวละครอีกหลายตัวนะฮะก็คือมีการเล่าเรื่องของคนบนพื้นดินด้วยคือผมเข้าใจนะว่า2ตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นของการเดินทางระยะยาวเนาะมันยังตัวละครไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายหรือมีแง่มุมอะไรมากมายนะครับแล้วผมเชื่อว่าไอ้ตัวละครบนพื้นดินตัวเนี้ยมันน่าจะไปเป็นตัวละครที่ไปได้ไกลที่สุดมากๆตัวหนึ่งนะครับแต่จากที่ผมดู2ตอนแรกเนี่ยผมบอกตรงๆว่าดราม่ามันค่อนข้างน่าเบื่อดราม่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ซ้ำซากและที่ น่าเซ็งไปกว่านั้นเลยคือ production หรือการสร้างโลก Wasteland การสร้างโลกของตัวละครเนี้ยที่เคยอยู่มันค่อนข้างจะ cheap หรือดูราคาถูกขณะที่เรื่องราวในโวมันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวใน Wasteland มันควรจะเป็นภาพของเศษซากของอารยธรรมที่เหลืออยู่มันควรจะไม่รู้สึกว่าเหมือนคุณไปถ่ายค่ายทหารค่ายหนึ่งแล้วก็แปะนู่นแปะนี่เอาตัวละครแต่งตัวแปลกๆนิดหน่อยมันควรจะต้องรู้สึกว่ามันเป็นแค่เค้าลางของอารยธรรมไม่ใช่รู้สึกว่าคุณไปถ่ายค่ายทหารแล้วคุณก็แต่งขึ้นมาหน่อยหน่อยไม่ได้รู้สึกว่าว้าวไม่รู้สึกว่ามันสร้างสรรค์ไม่รู้สึกว่างานสร้างมันทำถึงจริงๆแม้ว่าเขาจะพยายามกลบงานสร้างนี้ด้วยการยัดพี่ในชุดเกราะเดินเข้ามาปึ้งปังปึ้งปังสุดเท่สุดปังนะแต่ผมเห็นชุดเกราะทีแรกผมก็มีความรู้สึกในใจเลยว่าแบบ มันโคตรตลกเลย <laughs> คือผมรู้นะว่าผู้สร้างก็คงไม่สามารถจะแก้ดีไซน์อะไรได้มากมายหรอกดีไซน์มันมาจากวิดีโอเกมวิดีโอเกมมันเป็นแบบเนี้ยมันดีไซน์มาแบบเนี้ยเราก็ต้องทำตามเหมือนจะไปทำพลิกแพลงอะไรมากเอาเชื่อเดี๋ยวแฟนๆเกมโกรธอันเนี้ยผมเข้าใจเนาะเขาก็พยายามทำแหละพยายามจะใส่ sound พยายามจะทำให้ตัวละครมันดูน่ากลัวพยายามจะทำ reaction ของคนที่เห็นชุดเกราะว่าโอ้ว้าวโอ้เท่โอ้น่ากลัวโอ้อะไรต่างๆมากมาย แต่มันก็ไม่สามารถเอาชนะรูปร่างลักษณะที่มันถ่ายทอดออกมาแล้วดูตลกไปได้อะความเก้ๆกังๆของชุดเกราะที่เหมือนคนใส่มาสคอตมากกว่าใส่ชุดเกราะคือมันจะคล้ายๆกับ Edge of Tomorrow ของ Tom Cruise เพียงแต่ว่ามันจะดูเทอะทะยิ่งกว่านั้นอ่ะมันไม่มีช่วงเวลาที่มันแบบมันพลิ้วเลยมันมีแต่ช่วงเวลาที่มันดูเทอะทะตลกมันอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาก็ได้นะที่แบบเฮ้ยตอนแรกเราเห็นแบบตัวละครใส่ชุดเกราะมันดูประหลาดประหลาดแต่ว่าสักพักพอเรื่องราวผ่านไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเท่มันจะเริ่มน่ากลัวในท้ายที่สุดก็เป็นไปได้นะแต่ณเวลานี้ณ2ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไอชุดเกราะเนี่ยมันดูตลกมากกว่าดูเท่และตัวละครสุดท้ายนะครับที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดนี่ฮะนี่อยู่บนเสื้อนี่เลยพี่กรูของผมนะครับคือเป็นตัวละครที่ enjoy life เป็นตัวละครที่ อยากจะอยู่ที่นี่มีความสุขที่อยู่ที่นี่ฆ่าเป็นฆ่าลุยเป็นลุยตามเป็นตามไล่เป็นไล่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีมุมมืดหรือมีการแสดงบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความซับซ้อนยิ่งกว่านี้ไหมเขามีความซับซ้อนมากกว่าการแค่อยู่รอดไปมันมีความเศร้ามันมีเรื่องราวมันมี story ที่ควรจะเป็น background ของตัวละครนี้ที่ถูกเก็บงำไว้ตัวละครไม่ได้พูดอะไรเหล่านี้นะครับแต่ว่าเรารู้ได้จากการแสดงรู้จากการสีหน้าแววตาอะไรบางอย่างของเขาอันนี้ก็ต้องชื่นชมนักแสดงนะว่าสามารถทำให้สิ่งที่น้อยกลายเป็นสิ่งที่มากได้หลายส่วนของตัวละครนี้ทำให้ผมนึกถึงพี่หมวกดำใน Westworld ถ้าใครจำกันได้พี่หมวกดำโดยเฉพาะในซีซั่นแรกนะที่เต็มไปด้วยปริศนาของตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมนึกถึงตัวละครนั้นได้เลยจนถึงขั้นบางครั้งรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ Easter egg ไป Westworld ป่ะเนี่ยเพราะมันมีแบบบางช็อตบางอย่างที่มันแบบการยิงปืนหรือแบบว่าอะไรบางอย่างหรือแบบช็อตที่แบบเฮ้ยเราเคยเห็นอะไรแบบนี้ใน Westworld นะทำไมมันกลับมาเป็นแบบนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันมากๆจนผมรู้สึกอันนี้อาจจะตั้งใจหรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นมัน work อยู่แล้วกูทำแบบซ้ำก็ได้ไม่มีใครจับได้หรอกแต่เราจับได้นะฮะ Westworld คุณโจนาธานโนแลนผมจับคุณได้นะคุณใช้ช็อตซ้ำนะ <laughs> อ่ะมาพูดถึงฉากแอคชั่นกันบ้างนะครับก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่คืออยู่ในโซนที่ใช้ได้แหละมันก็คือรุนแรงดิบเถื่อนแต่ว่ามันอาจจะปราศจากน้ำหนักไปซะหน่อยคือมันก็คือฆ่ากันมันก็ตายกันแต่ว่าพอเราได้อยู่กับตัวละครในช่วงเวลานึงมันน้อยอ่ะมันต้องแบ่งเล่น3ไทม์ไลน์3ตัวละครใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่กับตัวนี้นิดนึงอยู่ตัวนี้นิดนึงอยู่นี่พอคนนึงตายมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันสลักสำคัญในเชิงของเนื้อหาหรือเชิงอารมณ์เท่าไหร่ก็ตายก็ตายไปบางทีแบบตัวละครเศร้ากับการตายตัวละครนี้แต่เราไม่รู้สึกอะไรเพราะเราอยู่กับตัวละครนี้น้อยกว่าที่จะรู้สึกอะไรกับมันได้ในฐานะคนดูพอเห็นตัวละครตายแล้วก็ยักไหล่แล้วเราก็ move on ว่ามึงก็ไปเดินทางกันต่อสักทีครับไม่ต้องมาเศร้ามากเพราะว่ากูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันขนาดนั้นส่วนเนื้อหาแรงผลักดันณเวลานี้นะ2ตอนแรกมันก็ยังเป็นการไล่ล่าแบบคนนึงหาคนนึงไล่พยายามจะสร้างสถานการณ์ให้ว่าเอ้ยทำไมตัวนี้ต้องไล่ตัวนี้ทำไมตัวนี้ต้องหนีตัวนี้จะเดินทางไปที่ไหนก็พยายามจะใส่เนื้อเรื่องเพื่อ set up ทุกๆอย่างนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุป2ตอนแรกของ Fallout เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตะขอที่ hook คนดูแล้วรู้สึกหุ้ยฉันอยากดูตอนต่อไปมากๆเลยในเชิงของเนื้อหาในเชิงของเรื่องราวในเชิงของ story มากเท่าไหร่นะแต่ว่าผมคิดว่ามันทำหน้าที่ในฐานะของ springboard มากกว่า springboard ตามสระว่ายน้ำทุกคนเคยเห็นใช่ไหมที่แบบเราต้องเดินไปเพื่อก่อนที่เราจะกระโดดลงไปในน้ำอ่ะสองตอนแรกมันมีความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่บน springboard อันนั้นนะครับมันไม่ได้มีความตื่นเต้นมันไม่ได้มีความน่ากลัวมันไม่ได้มีความอะไรมากมายหรอกมันก็แกว่งๆนิดหน่อยๆพอให้ได้เสียวแต่ว่าเรารู้ว่าณวินาทีที่เรากระโดดลงไปในน้ำอ่ะมันจะเป็นความตื่นเต้นมันจะเป็นความมันมันจะเป็นความอึกทึกครึกโครมมากที่สุดทำไมผมถึงได้บอกแบบนี้นะครับเพราะว่าหลังจากจบ2ตอนแรกที่ผมรู้สึกมันก็โอเคนะเขาฉาย trailer ของทั้งซีซั่นที่เหลือให้เราดูครับและผมรู้สึกว่าโอเคแหละนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากดู มากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นจำนวนเลือดที่สาดขึ้นมาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับไอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะไปสำรวจตรงนี้นะน่าจะไปอยู่ตรงนี้นะน่าจะทำแบบนี้นะเราเห็นในตัวอย่างว่าเฮ้ยเขาไปแบบนั้นจริงๆเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ใน2ตอนแรกเท่านั้นจริงๆหรือการใส่ประเด็นที่น่าจะเป็นประเด็นหลักหรือปริศนาหลักหรือเรื่องราวหลักในการดำเนินเรื่องจริงๆที่ไม่ได้อยู่ใน2ตอนแรกใน trailer อันนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยกูเล่านะไอ้ประเด็นตรงนี้กูเล่านะไอ้ตรงนี้กูสำรวจนะตรงนี้กูไปนะคือว่าง่ายๆคือบอกคุณว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่ springboard นะแต่น้ำและอากาศหลังจากที่คุณ springboard จากตรงเนี้ยแม่งของดีนะเว้ยนั่นคือความรู้สึกของการดู2ตอนแรกและ1 trailer ที่ผมได้รับรู้จาก Fallout นะครับและเราจะได้ดูกันเต็มๆ8ตอนพร้อมกันนะในวันที่11น่าจะประมาณ8โมงเช้านะถ้าผมไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นแบบนั้นครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับทุกท่านดูแบบรีวิวสดเวลา3ทุ่มในวันที่11หรือวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกันนะฮะระหว่างรอถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็แนะนำนะให้พรีออเดอร์เสื้อตีลังกาดูหนังนะครับตัวใหม่นะ Dune X Kong นะฮะเขามี Lisan Al-Gaib ใน Dune เราเป็น Lisan Al-Gaib นะครับตอนนี้ก็พรีออเดอร์กันได้ถึง16เมษายนมีไซส์ให้เลือกนะครับลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างแล้วก็ top comment นะครับถึง16เมษายนนะสงกรานต์ไม่รู้เอาตังค์ไปทำอะไรซื้อพรีออเดอร์เสื้อของเราได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณ Prime Video นะครับที่เชิญตีลังกาดูหนังไปดูนะครับแต่ว่าอย่างบอกรีวิวอย่างตรงไปตรงมานะต่อให้เชิญไปต่อให้อัญเชิญเกี้ยวไปเราก็จะรีวิวให้อย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่11นะครับ 3 ทุ่มนะครับวันนี้ผมดีจากตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย